สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เลมอน เป็นเลมอนยูเรกานะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ทางสวน ได้จากพี่ที่อยู่ในวงการหม่อนด้วยกันนะครับ ทางคุณพี่ได้ส่งมาให้ผมเมื่อ สักประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับ ก็นำลงปลูกเอาไว้ ปล่อยเลยนะครับ คือตามธรรมชาติไม่ แทบจะไม่ค่อยได้ตัดแต่งกิ่งหรือใส่ปุ๋ยมากนักนะครับ ซึ่งจากที่ปลูกมานะครับ ให้ผลที่ดกแล้วก็ต่อเนื่อง แต่ช่วงนี้มันเข้าฤดูฝนนะครับ ก่อนหน้านี้คือผลดกมากๆนะครับ ช่วงนี้ ก็มีการตอนกิ่งนะครับ แล้วก็ลงชำเอาไว้ที่สวน เพราะว่า มีเพื่อนๆนะครับ ที่แวะเวียนมาเที่ยวที่สวนนะครับ มาซื้อพันไม้ต้นไม้ต่างๆนะครับ แล้วเห็นผลเขา ก็หลายๆท่านก็อยากได้ ซึ่งในช่วงนั้นทางสวนไม่ได้ตอนกิ่งไว้ นะครับ ระยะนี้ได้ทยอยตอนกิ่ง แล้วก็ลงชำเอาไว้แล้วบางส่วน เพื่อนๆที่สนใจแวะเวียนเข้ามาก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สำหรับเบอร์ของทางสวนนะครับ เบอร์โทร 0910515839 เพื่อนๆนำเบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์นะครับ ค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อนโดยใช้เบอร์โทร มันก็จะขึ้นว่าสวนธนภัทรสกลนคร สามารถทักติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับผลของเลมอน ยูเรกานะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนที่เพื่อนๆชมนะครับ ให้ผลผลิตที่โอเคนะครับ ที่ทางสวนปลูกมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ ปกติแล้วจากที่ผมศึกษาเบื้องต้นนะครับ เขาจะต้องคอยตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ทรงพุ่มเพื่อให้มีแสงแดด ลงบริเวณโคน นะครับ เพราะว่า กันในส่วนของเรื่องรากเน่าโคนเน่านะครับ คือต้องการทรงพุ่มแล้วก็โปร่ง ต้องการแสงแดดด้วย แต่ต้นนี้ทางสวนปลูกแล้วปล่อยเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนัก วันนี้เลยถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจาก ต้นกล้วยนะครับ ต้นหญ้าหรือต้นไผ่ จริงแล้วทางสวนทำ เกษตรแบบ ผสมผสานนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาแปลงใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่า พืชบางอย่างนะครับ มันไม่เหมาะสมกับพื้นที่ รวมทั้งแมลงนะครับ แล้วก็ พวกโรคต่างๆค่อนข้างมาก แล้วทางผมเองไม่ชอบการใช้สารเคมีนะครับ ก็เลยพยายามที่จะเลี่ยง เลือกที่จะปลูกพืชที่มัน ค่อนข้างทนนะครับ แล้วก็ดูแลง่าย คือผมมองว่าการทำเกษตรเราเลือกที่มันเหมาะสมกับเรานะครับ ในส่วนของตลาด ความต้องการนะมันมีอยู่แล้ว นะครับ เราแค่ ทำตลาดแล้วก็หาผู้ที่เขาต้องการให้เจอเท่านั้นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามพืชทุกๆอย่าง ที่มาในกระแสแล้วเราจะวิ่งตามหมดทุกอย่างมันไม่ได้ครับ เพราะว่าบางอย่าง เราไม่ถนัดนะครับ แล้วมันไม่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกที่เราชอบด้วยดีกว่านะครับ ก็เพื่อนๆ สนใจ ตัวไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าเนเปียปากช่องหญ้านรกจักรพรรดิ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนก็มีนะครับ ที่ทางสวนปลูกเอาไว้ ก็ได้จากฟาร์มคุณยกมานะครับสำหรับท้ายเขื่อน แล้วก็มีไผ่อีกหลายสายพันธุ์มากนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วไผ่ทางสวนจะ ปลูกแบบสะสมมากกว่านะครับ คือ ทำขยายเอาไว้บ้างนะครับ มีจำหน่ายบ้าง แต่ว่าก็ไม่มาก ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันนะครับ ถ้ามันมีตัวไหนที่พอที่จะแบ่งได้ก็จะแบ่งให้นะครับ